สวัสดีสุภุสุคนนะจ้าสวัสดีวันพุธ <laughs> วันพุธ พี่น้องจ้า อัน ประมาณตีตีสี่กว่าเกือบตีห้านี่แหละจ้าอันหิมะมันตกเมื่อคืนเนาะจ้าหิมะตกเมื่อคืน แล้วที่นี่ว่าอัน อัน คนที่เขามาอันตักตักหิมะนะจ๊ะใส่ใส่รถตักหิมะในถนนนะจ๊ะเพราะว่าเขาต้องตักออกให้คนยางง่ายๆแล้วห้อยก้อนหินน่ะนะพี่น้อง <laughs> ตีสี่ครึ่ง โอ้ยว่ากันเลยแบบว่า คือมาแต่เช้าแท้คือบ่ได้นอนน่ะนะ <laughs> คือบ่ได้นอนน่ะนะพี่น้อง <laughs> ก็เลยแบบว่าอัน แต่ว่าอันมันก็มันก็ย่างย่างง่ายคือข่อยปรับกล้องนิดนึงอะจ้ะเพราะว่ามันบ่เห็นหัวข่อยแหม เออก็บ่เป็นหยัง ปาดกับข้าว อาหารเช้าพี่น้องอาหารเช้ากินแบบไทยๆกินแบบไทยๆตอนนี้ยังบ่เบื่อก็กินไปก่อนจ้านั่นแหละผักก็ ย่างสดๆอยู่จ้าเอามาจากบ้านเนาะพี่น้องนั่นแหละ <laughs> ในเลยกระเสือตัวนี้สัมมนาคุณมาจากอันคุณเอภักกพรเนาะจ้ะ คุณเอภักกพรนี่แหละ ถึกใจไหมสีสีแบบสีแบบ เขาก็สีผิว เขาก็สีผิวแอนแห้งๆเด้อ <laughs> โอเคจ้ะอัน มีปลาแห้งทอดแล้วก็ มีปลาหวานทอดมีเอ่อมีผักสดเนาะจ้ะเป็นเป็น เป็นมะเขือกับเอ่อถั่วพลูแล้วก็ มีสามน้ำพริกเด้อพี่น้องสิบอกว่าเป็นสามน้ำพริกเด้อนี่ จักน้ำพริกปูหรือหยังลืมอ่านบางนึงน่ะน้ำพริกอีหยังเนาะปูอีหยังเนาะ จะเป็นแม่นของพี่ดาหรือว่าของของน้องของน้องคณิษฐากับบ่จักเด้อจ้ะน้ำพริก โอ้ยซื้ออีหยังดอกตะกี้เดี๋ยวต้องกลับไปเบิ่งโอ้ยอีหยังล่ะตกเบิ่งนึง โอ้ปลาตก <laughs> กินข้าว กินข้าวเช้าพี่น้อง กินข้าวเช้ากับข้าวเที่ยง น้ำพริกปูน้ำพริกกุ้งอีหยังนี่แหละจ้ะ อืมแซ่บ น้ำพริกที่ ที่ส่งมาให้นะจ๊ะ แซ่บ มีข้าวเหนียวอเล็กว่าแม่เฮ็ดข้าวจี้ให้แน่ข้าวจี้น่ะนะพี่น้องข้าวเหนียวอีแม่บ่ได้หนึ่งหนึ่งหลายพี่น้องก็เลยแบบเล็กบอกไม่ได้กินนะข้าวจี่อะแม่ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวอะสิเหลือซ้ำเนี่ย ถ้าเห็นแม่บ้านกินข้าวคนเดียวอะจ้ะแม่บ้านอยู่บ้านผู้เดียวเด้อหมายถึงว่าพ่อบ้านเพิ่นไปเฮ็ดงานจ้ะแล้วก็หนุ่มๆเพิ่นก็ไปโรงเรียนเนาะจ้ะปลาวาฬน้อยๆนี่รู้สึกจะว่าเป็นของป้าอารยานี่แหละป้าอารยาแม่นบ่ดอก <laughs> จำจำผิดก็ขอโทษเด้อมื้อนี้เดี๋ยวสิพาเล็กไปหาหมอฟันเนาะจ้ะได้เวลานัดหมอฟันมากินข้าวให้เบิ่งอีกแล้วเนาะ อืม หิมะบ่มีแล้วจ้ะตกมาแต่มื้อวานนี่แหละแล้วก็กลางคืนหน่อยนึงแล้วก็ บ่มีหรอก โอ้ยเกือบ <laughs> บักเขือเพิ่นก็ยังสดอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าข้างในเพิ่นสีดำแล้วเนาะเพราะว่า เฮาแช่ตู้เย็น เม็ดอ่อนๆเพิ่นก็สีดำจังซี่นะเป็นเรื่องปกติ บ่มีหยังคุยแล้วจ้ะ กินข้าวซื่อๆ พอกินก็ บ่ได้เว้าคือว่าบ่แม่นหยังดอกจ้ะมื้อนี้ตั้งใจว่าอันสิบ่มีแนวเว้าแล้วนะ เอาเป็นว่าอันมื้อใดที่มีสาระ รวบรวมข้อมูลก่อนเดี๋ยวก็สิมาเว้าสู่ฟังเด้พี่น้อง <laughs> เพราะว่าเมื่อวานน่ะ เว้าเรื่องภาษีบ่ทันน่ะจบนะ คลิปก็โหลดบ่ได้ ตัดต่อออกไปแล้วก็ยังโหลดบ่ได้เลยจ้ะก็ได้แค่ สิบห้านาทีกว่าๆเมื่อวานนั่น เสียดาย พาเล็กออกไป จริงๆข่อยสิพาเพิ่นไป หาหมอฟันมื้อเนี่ยอเล็กอะบอกให้ลาโรงเรียน เครื่องมือเด้อ แต่ว่าอัน พ่อเพิ่นก็ว่าเดี๋ยวเพิ่นสิพาไปเองสรุปแล้วก็ยังบ่ฮู้ว่าเจ้าของสิได้ไปบ่ <laughs> อเล็กอเล็กบอกแม่อยู่บ้านเถอะเดี๋ยวไปกับพ่อก็ได้ อีแม่ก็บอกอีพ่อเฮ็ดงานเดี๋ยวอีแม่สิพาไป <laughs> สรุปยังสรุปบ่ได้ว่าอีแม่สิพาไปหรือว่าอีพ่อสิพาไป <laughs> อเล็กนางค่อนข้างสิห่วงแม่นะบ่อยากให้แม่ลำบาก <laughs> มื้อนี้มีเมนูให้หนุ่มๆแล้ว ซึ่งถามหนุ่มๆว่า สิกินอีหยังอีแม่มีปลา ปลาแซลมอน นางบอกว่า เอาปลาแซลมอนทอดกินกับอัน อีหยังก็จ้ะ มันบด อีแม่ก็เลย โอเค เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ <laughs> เอาปลาแซลมอนที่พ่อบ้านซื้อมาจากนอร์เวย์นั่นแหละจ้ะ หมู่ทางนอร์เวย์ก็ถาม ไม่มี plan ที่จะกลับมานอร์เวย์บ้างเหรอ มาเล่นมาอะไร <laughs> บ่มี plan ดอกจ้า ก็เลยว่า มันบ่มี plan ดอก มันบ่มีหม่องเที่ยวอีหยังดอกจ้ะ มันบ่มีหม่องเที่ยว เราก็เลยบ่ฮู้เราสิกลับไปเฮ็ดหยังอะนะพี่น้อง หมู่หมู่พวกก็คุยเอาทางอัน Facebook ทางโทรศัพท์เอา <laughs> โดนๆสิได้คุยกันเทื่อจ้ะ เพราะว่า เพิ่นมีลูกสองแล้วก็ ลูกเพิ่นยังน้อย เพิ่นก็เฮ็ดงานจั่งซี้นะ บางเทื่อส่งข้อความไปเพิ่นก็ กลัวสิได้เปิดเบิ่ง กลัว กลัวสิได้เปิดเบิ่งก็พุ่นผ่านไปเกือบสองอาทิตย์สามอาทิตย์ <laughs> ข้อความหนึ่ง <laughs> ก็เลยบ่ค่อยได้คุยอะจ้ะ โอเคจ้ะสุผู้สุคนนี่ละกะมื้อนี้มากินนี่ลีได้จ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้มากินแล้วก็สิบอกว่าอืม ยังสิกินได้ต่ออยู่เด้ <laughs> เราเดี๋ยวอัน แบบน้ำพริกมันแซ่บนะจ๊ะแล้วผักสดเราต้องกินกินให้หมดเลยเพราะว่าอันเดี๋ยวมันสิมันสิเสียซะก่อนจังซี่นะจ๊ะแล้วก็ปลาแห้งนี่ยังก็เป็นช่วงนี้แม่บ้านจะกินอาหารแบบนี้แน่เด้อจ้ะเพราะว่า อัน ยังคิดถึงเมืองไทยอยู่น่ะนะพี่น้องก็กินแบบนี้ไปก่อนเนาะจ้ะมีให้กินแบบนี้ก็ดีใจแล้วเด้อพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้าไปก่อน